ฮัลโหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพหนึ่งเกมมิ่งกันอีกครั้งนะครับผมก็อยู่กันในเกม Palworld เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาไปเก็บRocket Launcher หรือว่าตัว RPG เนี่ย ที่เป็นระดับตำนานนะครับผมสีทองนี่พลังโจมตี 14,000 ครับผม ความแรงไม่ต้องพูดถึงผมยิงไปดอกเดียวเนี่ยฐานผมมาลายหายไปเลยนี่เพิ่งจะซ่อมเสร็จครับผมเนี่ย <laughs> ผมยิงไปดอกเดียวแม่งแตกหายหมดเลยครับผมโอ้โหโคตรโหดเลยตัวนี้ไป เก็บก่อนแม่งเครียดเดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่า เป็นไงสำหรับ Rocket Launcher ตัวนี้นะครับผมสีทอง ระดับตำนานเนี่ยก็จะ drop จาก Jetragon นั่นเองคู่แค้นของเราครับผมไป ทีนี้ ลุย ลุยกันเลยไม่พูดเยอะเสียเวลา เป็นน่าจะเป็น แรงที่สุดในเกมแล้ว เนาะ สำหรับRPG ตัวนี้สีทอง damage 14,000เนี่ยน่าจะแรงที่สุดในเกมแล้วแต่ว่ามัน ถามว่ามัน ผมว่าสมมติว่ามันถ้ามันโจมตีติดคิเนี่ย มันเมื่อกี้ผมไปสู้ฟอร์เตเรียนมันสมมติว่าโจมตีติดคิ 1,600 เนี่ย มัน 1,600 นะครับผมแต่ว่ามัน reload มันอะไรอีกเนาะแต่ถ้าผมเอาลูกซองยิงอ่ะติดคิเนี่ย สัก300 300 300เนี่ยมันอาจจะไวกว่าอาจจะ DPS มันอาจจะเยอะกว่านะครับผมเนาะ เพราะว่ามันมี12นัดอะ ตรงนู้น ใช่ไหมตรงนี้แหละ ก็เดี๋ยวเราสู้กัน นั่นไงครับมาตามนัด เปิดก่อนได้เปรียบ ที่จริงไอ้จรวดเนี่ยยิงแค่นัดสองนัดก็พอนะแบบว่าให้เขาล้ม คุณก็หน่อย ล่วง แล้วดู ไอ้มังกรเรายังไม่ตื่นครับผมดูนะ ดูดิเขาไม่ตื่นครับผมเขาหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีพ้น เอาสิเอาสิ อ้าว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  แข็งแข็ง โอ้ ต้องเล็งหัวครับผมโอเค อ้าวแข็งหวานเจี๊ยบ เรียบร้อยครับผมนะ ก็จะได้มาเป็น ไหนอะนี่ไง Rocket Launcher Blueprint ครับผม ตัวนี้ ครับออกมาก็จะได้ตัวนี้ครับผม พลังโจมตี 14,000 ครับผม แรงที่สุดในเกมเนาะ นี่อะไรอะ นี่ ลองดูดิ ลองดูดิ เจ๋งจริงหรือเปล่า หัวจะหมดแล้วขี้เกียจครับกระสุนมาก กระสุน Rocket Launcher เรียบร้อยครับผม 30,000 กว่าเลยทีเดียว <laughs> เก่งกับกิกี้ <laughs> คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับผม ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ